เอเบสมอลีเอาไม่ใช่นะแค่ทำเฉยๆ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมใหม่ของ Garena กันนะครับจำชื่อเกมไม่ได้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ จะอะไรมากมายก็สร้างตัวละคร เสียงอาจจะติดขัดๆใช้ไมค์ไม่ดีก็อย่างนี้แหละ โอเคนะครับผมจะมาสร้างตัวละครใหม่นะครับ จะมาแนะนำทีละตัวเลยนะครับ
ฟิโอนา นักรบหญิงผู้มาพร้อมโล่เหล็กกล้า
เสียงกระตุกเสียงกระตุก เล็กๆหน่อยนะครับอัดวิดีโอ
เฮิร์กช่างตีเหล็กหนุ่มผู้ซึ่งตีความ คารอกชายหนุ่มที่มาพร้อมกับ
อัดแล้วกระตุกนะครับไม่ต้องอะไรมากเลือกไปดี ตัวไหนดี ตัวไหนดี โอเคครับเอาตัวนี้ดีกว่า หรือไม่ดีกว่า ผมอยากได้นักเวทมากกว่า นักเวทนะ
อีวีจอมเวทหญิงจาก
โอเคครับกดเริ่มไปนะครับ ผมจะให้ทำภารกิจ ก่อนนะครับก่อนเข้าเลยเกมมา <coughs> เป็นวันด้วย ลืมบอกไปว่าเกมนี้สำหรับใครบางคนที่มีจอยก็สามารถใช้จอยเล่นได้นะครับ สามารถใช้จอยเล่นได้ หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมานาน อันนี้ปรับภาพขนาดแบบ สูงนะครับ อันที่สองก็ภาพใช้ได้ อัดคลิปไปโหลดเล่นไปก็อาจจะโหลดนานหน่อย โอเคครับ มาเริ่มกันเลย
Get it together, rookie.
ตั้งสติไว้เจ้าเมืองมา อะไรสักอย่างนี่แหละ โอเคนะครับ ข้ามเลยนะครับ กระตุกนิดหน่อยไม่เป็นไร เล่นได้ ใส่ไป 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 เกมอันนี้หน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ เสียงดังไปหน่อย แต่กี้เสียงดังไปหน่อยนะ โอเค เกมมันกระตุกอยู่นะครับ ข้ามแล้วกัน อันนี้ผมเล่นสายเวทให้ดูนะ วิ่ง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 ไปดูดู รู้สึกสายเวทจะโหด เพื่อ เล็งมากๆน่าจะใช่นะ โอเคนะครับ ก็ไม่รู้เรื่องอะไรมากมาย เล่นไปก่อนนะครับ
I'm so worried.
I'm so worried. อันนี้มันคืออะไร อันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้ ใช้ได้ใช้ได้ ไม้กวาดในตำนาน ไม้กวาดในตำนานยอด โอ้โหไม้กวาด เวอร์เวอร์แรงแรงแรง ไปด้วย มันไม้กวาดในตำนานสมจริงเลย เพิ่งรู้นะเนี่ย อ้าวไม้กวาดในตำนานหาย เออสิ โอ้ เปลี่ยนเรื่องให้นะครับ โอ้โหเฮล ไฟแล้วโอ้โห เสียงเอสมอลใช้ไม่ได้เอา ไม่เลย อาวุธฉัน ไปกันเถอะครับองค์หญิง โอ้ my god ฉันต้องพานางไปทางไหนอ๋อ ต้องพานางไปด้วยตื้อตื้อตื้อ เสียงอาจจะกระตุกก็ขออภัยก็ดูได้ ไปทางไหนนะโอ้โห นี่มันระเบียงชมวิว เดี๋ยวเจอฝาตีนพิฆาต โอ้1,200โห ฝาตีนพิฆาตครับ ฝาตีนพิฆาตเสียงอาจจะติดติดดับๆก็ไม่มีปัญหานะ ฝาตีนพิฆาต ฝาตีนพิฆาต หัวจัดหัวจัดฝาตีนพิฆาต ไม้ควายตำนาน ปล่อยนะปล่อยนะไม่ได้เดี๋ยวเจอฝาตีนพิฆาต ไปก็เป็นฉาก acting ก็ ขอข้ามแล้วกัน ข้ามไม่ได้อีกรอ ดูไป
It's all right now.
ไม่เป็นไรนะ
It's all right. Shh. You'll be fine. Why did you attack? Tell me. Why were you so scared? Who did what? Who?
งอกงานงอก งานงอกสู้กับตัวนี้ก็ เอาไปกิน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  เอาไปกิน ไปรัวไปรัวไปรัวรัวรัว วิ่ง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 เลยเลย โอ้โหอย่า รัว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  รัวพลังหมดพลังหมด เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเป็นผู้หญิงอ่อนแอเป็นผู้หญิงอ่อนแอ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย รัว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  รัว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  เดี๋ยวตัวไฟเยอร์ ใส่หนักๆใส่หนักๆข้าจะไม่ยอมข้าจะไม่ รัวรัวรัว ไปแล้วครับทุกคน วิ่งตัวละครวิ่ง ตัวละครวิ่ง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  ไปไหนเขาจะไปไหน เราไป นี่หลบหลบ หลบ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  ไปแล้วไปแล้ว โอ้โดนโอ้โหโอ้โห นี่มันขบวนที่ห้า ด้วย แล้วมันยังมาซ้ำอีก โอ้ยโอ้ย ยัง โอ้ครับอันนี้คือ ออกมาที่เป็นแม่มดเดินทะลุ สักครู่นะครับ
Are you hurt?
โอเคต่อ
Hang on. I'll get you out.
เพื่อนฮักเพื่อนฮัก เอฟเฟกต์โหดเอฟเฟกต์โหด
I'm sorry.
So sorry.
ว้าดูตัวเรายืนอย่างเท่เอ้ยยืนอย่างสวยสง่าแต่ แกนนำของเรานะครับแกนนำ โอเคต่อนะครับตะกี้ตัวแกนนำหลักเลย รอโหลดนะครับ ข้ามฉากผมจะขอข้ามฉาก ที่เป็นแบบว่า พูดคุยนะครับ เดี๋ยวไปลองเล่นกันเองครับ เป็นอะไรจะสนุกนะครับ ขอข้ามนะครับ โอเคนะครับข้ามเสร็จนะครับ ผมก็จะมา หลังจากที่เราได้สู้กับแมงมุมยักษ์ไปนะครับ เราก็จะมาสร้างตัวละครของเรากันนะครับ ค้างแป๊บ อ๋อมายังโอ้สวย โอเคครับของเรานี่จะเลือกได้แค่3อย่าง ผมจะลองมาใส่ผมชุดกันนะครับ เนี่ยอยากได้ผมชุดมากกว่าเนี่ยแต่ต้องไปซื้อเองแล้วก็โชว์ กลับเป็นเหมือนเดิมนะ สองสองสองเนี่ย มันไม่สวยไอ้ที่อย่างเงี้ยสวยสุดแล้วเท่าที่ผมว่านะ ยิ้มยิ้มยิ้ม อ๋อดูท่าเดินดูท่าเดิน โอ้โหโอ้โห โพสท่าเดินเนี่ย ดูอะไรเนี่ย มาดูชุดกันครับ ชุด เฮ้ยลืม ตั้งชื่อ อะไรดีลาล่า ตั้งชื่ออะไรดีเนี่ย ลาล่า ผมก็พูดเลยหรือเปล่า ลาล่าดีกว่า ลาล่าถูกไหม อ๋อ ลาล่า เดี๋ยว เนี่ยลาล่าใช่ไหมเนี่ยอ่านว่าลาล่า โอเค เรามาจะดูชุดกันนะครับ ค้างโอ้โห แบ่งด้วย อันนี้ อย่างเท่ ซื้อได้ก็ดีครับ <laughs> อ๋ออันนี้ sexy lady เปลี่ยนชุดนี่จะค้างหน่อยนะครับ อันนี้แบบว่าแบบใส่ชุดประมาณนี้ครับใส่ชุด สายใส่ชุด โอเคครับ แบบอันนี้ใส่หมวกนะ อ๋อกระต่าย ผมชอบนี้มากกว่านะ โอเคครับ เราก็จะมาแบบว่า เปลี่ยนสีผมนะครับเดี๋ยวเอาหมวกออกเอาหมวกออกเอาออกนะ แดงสีแดงนี่เลือดเลย เหมาะกับสายเลือด ใส่หมวกเลือกสีแดงนะครับผม สีเนื้อนะ อันนี้แบบว่าขาวหน่อย อันนี้ดำหน่อยอันนี้ขาวสวยๆสว่าง โอลาจุดจรัส ตานี่ต้องสีนี้ครับจากจอมเวทอะ สีนี้ อ๋อ ผมนี่ไม่เอาเลย นี่ครับ สี อะไรดีสีน้ำตาล นี่ เอาสีนั้น นี่ดีกว่าเข้มดีเข้ม โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย โอ้โหนี่ โอเคครับเราจะมาดูนะ มีอะไรบอกนะครับ ส่วนสูงมีผลต่อการความสามารถในการ ต่อสู้เมื่อตัวละครมี Attack และ UBB มันก็จะลดลงเช่นกันส่วนสูงนะครับ สายเวทต้องแบบพร้อม รู้สึกว่าขามันจะใหญ่หน่อยนะ กล้ามไม่ต้องมีครับจอมเวท โอ้โหนี่มันสาย ไหล่เล็กไหล่เล็กสุดเลย ขานี่โอ้เล็กสุดๆนี่ก็ของโชว์ประมาณนี้ แขน ประมาณนี้แล้วกันเอว เล็ก ขาประมาณนี้ครับ ขนาดตัว เล็กๆเลย โอ้ อันนี้แบบสายหุ่นโดยเฉพาะ เนี่ย โอเคครับ ก็มาสร้างทำไม อ๋อใช่ คือนี่คือต่างแบบ ชื่ออะไรดี วอลล่าดีไหมเนี่ยวอลล่า วอลล่านะวอลล่า อ่านถูกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ วอลล่านะครับ อ๋อไม่มีคนสร้างด้วยโอเคครับ ขอบคุณด้วยบาล่าแค่หวังว่าท่านจะ ผมข้ามนะครับ